สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับตั้มวิสารออโต้คาร์สาขาบางบัวทองครับ วันนี้ตั้มอยู่กับ Toyota Fortuner นะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีนะครับ 3.0 V ปี 2010.2011 ซึ่งสมัยหนึ่งราคาออกห้าง 1,319,000 บาท ที่วิสารเราขายเพียง 529,000 บาท เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้มาก ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดหรือว่าดูแคมเปญกันนะครับ เราไปดูโครงสร้างกันก่อน ด้านหน้านะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า Fortuner หน้ายักษ์ ผมก็ไม่รู้มันยักษ์ตรงไหนนะครับผม เพราะว่ามันอาจจะดุก็ได้นะ ตา Toyota อยู่ตรงนู้นคันนี้อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับติ๊กเกอร์ยังอยู่ แผ่นกันความร้อนอยู่ อินเตอร์คูลเลอร์อยู่นี้นะครับผม เห็นไหมแก้มขวาเม็ดอาร์ตยังอยู่นะครับคานล่างยังอยู่ปกติเห็นไหมครับ เราก็มาดูเม็ดอาร์ตข้างในยังอยู่ครบ คันนี้มีทำสีครับ เพราะรถปี 2010.11 ก็ต้องมีการผ่านทำสีบ้างนะครับ แต่ว่าโดยรวมรถไม่มีชนหนักนะครับผม จะมีกระจกข้างมาให้นะครับ ยางปี 2022 นะครับ แม็กปี 2017 อย่างทุกๆ ครั้งที่ตั้มบอกก็เราก็แอบเอาเล็บจิกเห็นไหมฮะ ดูมันก็มีใครคืนสภาพ เป็นเบาะหนังนะ เนี่ยเห็นไหมเราก็จะดูตะเข็บเห็นไหมครับ ดูเม็ดอาร์ตหรือใครเรียกก็เรียกกระดูกงู นะด้านนี้เหมือนกันเห็นไหมฮะน็อตไม่มีขยับด้านหลังเหมือนกัน ดูเช่นเดียวกันเลยครับ ข้างหลังเราก็เล็บจิกมันจะนุ่มๆเห็นไหมก็ดู ด้านหลังก็จะเขียนว่า Toyota Fortuner นะครับ 3.0V นะครับ VSC ก็คือมีการลื่นไถลไว้นะครับผม มีเซ็นเซอร์ 2 ตัว เวลาเราจะขึ้นข้างหลังนะครับ ดูนะครับ เราจะขึ้นข้างหลังก่อนแรกเลยเห็นไหมมีติ๊บล็อก แล้วก็เปิด แล้วเราก็ขึ้น ในกรณีถ้าเราไม่นั่งหลัง เรามีสัมภาระเยอะ เราก็พับเบาะขึ้นข้างนะ ตัวนี้จะเป็นแอร์ราวแล้วนะครับ ก็คือจะมีแอร์ทุก ก่อนหน้านี้เขาจะมีแอร์อยู่ด้านนี้ เขาจะมีแอร์อยู่ด้านนี้นะครับ พอเป็นหน้ายักษ์ปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนโฉมปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนแอร์เป็นแอร์แบบนี้นะเป็นแอร์ราว คือนั่งตรงไหนก็โดนแอร์ เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ อยู่ครบใช่ไหมครับ คือมันเท่ตรงไหนรู้ไหมผมบอกให้ขับรถพวกนี้มันเท่ตรงที่ว่าก่อนจะขึ้นเราไม่สามารถขึ้นได้เลย เราต้องขึ้นบันไดเห็นไหมครับ ความเท่มันเท่ตรงนี้เหมือน ถ้าเป็น หนังจีนก็เหมือนอาหลิวเลยครับ
就算在寂寞夢內超出好友關係。
จะตามฉันมาทำไม
บ้านฉันอยู่นี่
在暗裏愛你，暗裏着迷。
มันเท่ตรงนี้แหละครับ ก็มาพร้อมจอนะครับ มีแอร์ปรับระดับไฟผ่ามากันไถลเกียร์ออโต้ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะ เดี๋ยวผมไปจัดแคมเปญให้นะครับ ว่าจะเว้าตรงไหน เราไปดูกันครับ Toyota Fortuner นะครับ 3.0V ขับ 2 นะครับ เกียร์ออโต้ ปี 2010.2011 ที่ตั้มบอกเว้าอ่ะจากเมื่อก่อนนะครับ สมัยหนึ่งเป็นรถที่ขายดี ณ ตอนนี้ยังขายดีอยู่นะครับ ยังมีหลายคนที่ตามหาอยู่นะครับ ออกห้าง 1,319,000 บาท ณ ปัจจุบันวิสารออโต้คาร์ขายเพียง 529,000 บาท ผ่อนนะครับ ฟังดีนะ5,500 บาท 6 งวดแรก ครึ่งปีเลยนะครับ วิสารออโต้คาร์ช่วยผ่อนกับโปรโมชั่นนี้นะครับ จริงๆแล้วอ่ะลูกค้าต้องผ่อนอยู่ 10,000 กับ 500 บาท แต่วิสารทางเรานะครับ มีแคมเปญตัวนี้มาช่วยผ่อนให้ 6 งวดแรกนะ ผมถึงบอกโปรนี้ยอดอย่าช้านะครับ 7 วันเท่านั้น พิมพ์สนใจได้เลยครับ กดโทรเลยครับ 0811331221 ถ้าโทรไปแล้วยังไม่มีคนรับ โทรหาผมโดยตรงนะครับ 0911202384 ตั้มครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ รุ่นไหนที่ลูกค้ากำลังมองหาอยู่ เราจะได้นำมารีวิวให้และจัดแคมเปญให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปว่าเราจะจัดแคมเปญอะไรและเป็นรถอะไรนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ